ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตาม ให้เกียรติเข้ามารับฟังรับชมช่องนนทิยานะคะก็มีทั้งนนทิยาหาเก่านนทิยาพารวยนะคะก็มีทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะคะ ที่ให้การติดตามอยู่ก็มีทั้งพระทั้งโยมนะคะนนทิยาก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ให้การติดตามนะคะหมู่บ้านก็เป็นวันที่1 ธันวาคม 2566นะคะ เป็นวันประกาศผลออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ กับผลปรากฏว่ารางวัลที่1ออก251097นะคะ เลขท้าย2ตัวล่างก็ออก91นะคะนนทิยาก็ขอยินดีด้วยนะคะ กับ FC ที่โชคดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ที่ยังบ่ทันได้โชคดีนะคะกับหัวอกเดียวกันเด้อค่ะนนทิยากับบ่โชคดีนะคะ เพราะว่า คิดว่าเลข91มันจ่ายเคิงนะคะจ่ายเคิงก็เลยบ่อยากได้นะคะ ก็ออกจริงๆนะคะ เลขจ่ายเคิงเลขอันเนี่ยนะคะสำหรับเลขแม่น้องระดาเลขเจ้านายเพิ่นที่พระออกแสงเนี่ยนะคะก็เป็น รู้สึกว่าจะเป็น79นะคะ79กับ75นะคะก็ออกนะคะเพราะว่านนทิยาบ่เสือนะคะบ่เสือว่าจะเข้าหางวดซ้อนนะคะก็บ่ได้ลงทุนนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะงวดหน้าก็ยังมีใหม่ผู้ใดบ่ทันโชคดีก็หัวอกเดียวกันเด้อค่ะสู้ๆนะคะก็รู้สึกว่าทางช่องเฮานะคะ จะเข้าไปหลายอาจารย์หลายคลิปนะคะ10กว่าคลิปนะคะก็ขอ ขอบบุญขอบคุณทุกๆ อาจารย์ทุก ๆสำนักนะคะ ที่ส่งแนวทางมาให้นะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะก็บ่ว่ากันนะคะ เพราะว่าทางช่องของเฮานี่ ก็บ่รู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะใกล้เคียงนะคะ เพราะว่าทุกคลิปมันเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็จะมาเรียบเรียงให้ ชมน้ำกันนะคะ ว่าเข้าคลิปใดแน่อาจารย์ใดแน่เพื่อจะได้จดได้นะคะถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดนะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรง 0981971934 นะคะ เป็นเบอร์ไลน์เด้อค่ะ นะคะ จะเริ่มเลยนะคะ ก็จะมี ยาผายนี่ให้ตั้งแต่ต้องงวดนะคะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปลูกบ้านใหม่บ้านเลขที่นี่จำได้ครับค่ายครับค่าเป็นบ้านเลขที่19หรือ59นะคะ อันนี้คลิปแรกของเพิ่นนะคะ มันกับเขา19นะคะ ของยาผายนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็น คนท้องนะคะ คนท้องหน้าอบนะคะหน้าคล้องบ่เข่าเด้อค่ะหน้าอบเพิ่นบอกว่า เพิ่นจะลงทุนมี38กับ16นะคะ19เป็นตัวกันนะคะ คนท้องกับเขารู้สึกว่าจะเขา หางวด6งวดซ้อนแล้วนะคะหน้าอบนะคะ แต่มีคนท้อง2คนนะคะ หน้าอบกับหน้าคล้องนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นพ่อยอดวอนพ่อยอดวอนนี่เป็นเลขปูพญานาคนะคะ ที่เพิ่นมาล่ำบวงสรวงขอปูพญานาครู้สึกว่า จะเข้า3งวดนี่นะคะ เข้า3งวดซ้อนคือเลขปู่พญานาคเพิ่นจะให้ 794นะคะ แล้วก็ตัด มันจะออก7997นะคะงวดก้อนนี่รู้สึกว่าจะเป็น907นะคะ เพิ่นก็ตัด07ตัด90กับเข่านะคะเลขปูพญานาคนะคะ ก็บ่รู้ว่างวดนี้เพิ่นจะมาล่ำบวงสรวงมื้อใดนะคะถ้าเพิ่นมาล่ำบวงสรวงในนนทิยาจะถ่ายเป็นคลิปให้ชมน้ำกันว่าเพิ่นจะขอได้ตัวใดนะคะส่วนมาก 90% ปูจะให้3ตัวหางเดียวนะคะแล้วก็ตัดหน้าตัดหลังเอาเองนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นพ่อเวนะคะพ่อเวนี่ให้คลิปเดียวโค้งเดียวจบนนทิยาลงก่อนเลขออกมือหนึ่งเพิ่นให้99บน91ล่าง แม่นปานจับบ้างนะคะเลขข้างล่างออก91ตรงๆนะคะออกแบบบ่มีเงื่อนไขที่น่าเสียดายคือเลขจ่ายเครื่องเลขอั้นนะคะ ก็รู้สึกว่า FC จะเสียดายซื้อบ่ได้กันนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือนนทิยาเนี่ยแหละค่ะซื้อบ่ได้นะคะ แต่มีต่อมานี่จะเป็นแม่น้องรัตดาเลขเจ้านายเพิ่นนะคะคลิปแรกรู้สึกว่าเลขเจ้านายเพิ่นนี่จะเป็น925 825นะคะแล้วคลิปสุดท้ายนี่ให้ก็เลขออกมือหนึ่ง เลขออกแสงยุคอกพระ เข้า5งวดซ้อนนะคะหางวดซ้อน ให้79กับ75นะคะเน้น79เลข3ตัว673 672เน้น673นะคะ เข้า097นะคะออก097นะคะ ตามน้ำกันผู้ใดโชคดีก็ทำบุญกับ เจ้านายแม่น้องระดาหรือเฮียนี่นะคะเพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดห้องพระไม้นะคะเท่าที่รู้นะคะ เขาก็มาติดตามน้ำกันนะคะนุ่นดิยาขอแสดงความดีใจกับ FC ที่โชคดีกับแม่น้องระดานะคะผู้ใดอยากซอย ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟแม่น้องระดาค่อยคอมเมนต์มาโทรมาเด้อค่ะ ต่อมานี่ก็เป็นพระอาจารย์ปริศนาล่างอย่างเดียวนะคะเพิ่นให้วิ่งล่าง1กับ9เน้นที่เลข1จับคู่ให้9119นะคะ โตกันคือ15กับ17กับ11นะคะโตเน้นคือ1991นะคะ แม่นจริงๆนะคะอาจารย์ปริศนานะคะ ต่อบ้านนี่ก็จะเป็นแมวไมโลนะคะไมโลแมวแสนรู้นะคะเพิ่นขึ้นมอเตอร์ไซค์นะคะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ทะเบียน5119นะคะนนทิยาก็ตัดให้แล้วนะคะตัดทุกประตูนะคะเลขออก91นะคะอันนี้แมวไมโลนะคะ ต่อมานี่ก็เป็นพ่อคนสุรินทร์พ่อคนสุรินทร์นี่รู้สึกว่าจะหลายคลิปนะคะแล้วเพิ่นก็ย้ำยุตา616116นะคะแล้วมือสุดท้ายเพิ่นบอกว่าโตกันคือ19นะคะ นะ ก็ออก91นะคะพ่อคนสุรินทร์นะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็น คุณยายปันหรือแม่ปันเนี่ยนะคะ เพิ่นฝันว่าแม่เพิ่นผู้เฒ่าเนี่ยนะคะ เอาเด็กน้อยกินนมเพิ่นตี92นะคะ แต่ว่านนทิยาตี91เลข3โตเพิ่นตี912นะคะ เลขออก91ล่างนะคะ นนทิยาเขียนกำกับว่าแม่ปันตี92นนทิยาตี91เขา91ตรงๆนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็น ย่าผายโค้งสุดท้ายนะคะ ของย่าผายจะมี3คลิปเด้อค่ะคลิปเมื่อวานนี่วันหวยออกเพิ่นฝันว่าเลขออก44บ่ออกนะคะ เพิ่นก็ยังย้ำว่า คลิปที่2นี่เพิ่นก็ย้ำอยู่บ้านเลขที่19กับ29นะคะบ่แม่น59เพิ่นว่าเป็นบ้านเลขที่19หรือ29ที่ปลูกบ้านใหม่ แล้วหลานเพิ่นก็ฝันว่าคนตายแล้วกลับขึ้นมานะคะ คนที่ตายอายุ51กลับขึ้นมาบ้านเลขที่157นะคะ ก็บ่ออกมาออกบ้านเลขที่ยาผายคือเก่านะคะ ที่เพิ่นฝันมาปลูกบ้านใหม่นะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นพ่อดาวนะคะ พ่อดาวเพิ่นฝันเราเพิ่นกตีเอาเพิ่นบอกว่าเลขเนี่ยจะมี9นะคะ เพิ่นกตี91 40 41นะคะกับเข่าของเพิ่นนะคะ พ่อดาวนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นน้ารวยนะคะ แนวทางของน้ารวย เพิ่นกับฝันนะคะฝันว่าถูกรางวัลที่1ถ้าจำได้เลขของเพิ่นจะมี4774091นะคะ แล้วก็เลขรถเพิ่นนะคะ เลขออก91ตรงๆนะคะ ของน้ารวยนะคะ ฟังนี่ก็จะเป็นพ่อวงนะคะ รู้สึกว่าจะเข้า14คลิปนะคะ พ่อวงเลขผีนานะคะ เลขผีนามาบอกฟันธงเลยคือ917นะคะ แล้วก็จะตัดให้นะคะ ตัดให้เป็น9117 97นะคะ เข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะ พอวงนี่สุดยอดมากๆนะคะ พอวงนะคะ ข้างล่างออก91ข้างบนออก97นะคะ สุดยอดเลขผีหน้าพอวงนะคะถ้าบ่มีขอผิดพลาดอันใดเดี๋ยวนนทิยาจะตามให้นะคะพอวงเพิ่นเป็นคนเว้าหน่อยๆนะคะเว้าแค่ 2-3 นาทีย่างไปเลยนะคะเพิ่นจะไปตัดอ้อยนะคะ พอวงสุดยอดนะคะเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ถ้าเพิ่นฝันอีกว่าผีหน้ามาบอกเขาก็ค่อยติดตามน้ำกันนะคะ พี่ชายรปภนะคะ เพิ่นให้บนไปออกล่างนะคะเพิ่นให้419นะคะเลขออก91ล่างนะคะ เป็นนาที่เสียดายนะคะเขาก็ค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลรู้สึกว่าจะเข้า14คลิปนะคะนนทิยาก็จะว่าเขาอาจารย์ใดที่เขาเลขวิ่งหรือใกล้เคียงนะคะปูแม่ปูนี่คลิปแรกให้040 0405นะคะ คลิปสุดท้ายโค้งสุดท้ายหมู่บ้านนี่เพิ่นให้92เน้นหนักที่92เลขออก91นะคะ แม่ปูนะคะ แม่ปูคนปลูกแตงโมเนี่ยนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นเพิ่นให้ หลักร้อยนี่คือ เดี๋ยวเว่าไม่นะคะ อาจารย์คนโคราชนี่เพิ่นให้วิ่ง9บน เลขออก97นะคะเราลักร้อยเพิ่นให้9ให้1ให้0เน้นที่เลข0เลขออก097นะคะลักร้อยกับเข่า เลขวิ่งกับเข่าแล้วก็เลขมอเตอร์ไซค์เพิ่นนี่เป็น7910นะคะ เลขข้างบนออก97เลขข้างล่างออก91ถ้าคนซื้อ ความฝันของเพิ่นจะแม่นนะคะจะเข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นอาจารย์ชัยภูมิ อาจารย์ชัยภูมิเลขหลักร้อยมี9มี0มี1มี3นะคะ เน้นที่เลข0กับ1เลขออก097นะคะ อาจารย์ชัยภูมินะคะ เขาเลขหลักร้อยอีกแล้วนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นอาจารย์คนล่าฝันให้วิ่ง7กับ2บนล่างนะคะ เลขออก97นะคะ อาจารย์คนล่าฝันเลขวิ่งนี่จะเข่าดีเด้อค่ะ ต่อมานี่ก็จะเป็น FC สารคามให้วิ่ง5วิ่ง6วิ่ง9บนล่างนะคะ เลขออก97กับ91นะคะ เขาเลขวิ่งนะคะ FC สารคามนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็น แม่ผ้านะคะ แม่ผ้าเลขติด มี9มี6มี0นะคะ เขาเลขติดของเพิ่นนะคะ แม่ผ้านะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นเกเดือนให้วิ่ง0กับ4นะคะ เลขก็ออก097นะคะ เกเดือนนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นคุณตาพงให้วิ่ง9บนนะคะ วิ่ง9บนเลขออก97บนนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็น พระอาจารย์ล่มโพให้วิ่ง 0 0กับ1บนล่างนะคะ มาทั้งสองตัวข้างบนออก097ข้างล่างออก91นะคะ แต่ว่าจับคู่ไห่ว่าถือได้ค่ะ พระอาจารย์ลมโพเลขผู้ใหญ่ใจดีกับพวกเขานะคะ ล่ำเด็กน้อยแฝดให้รูด9นะคะ รูด9บนล่างนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้ว่าถือนะคะถ้ารูดนี่คือถือนะคะ เลขออก97กับ91ผู้ใดรูดนี่คือถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นเซียนบ้านผือเซียนบ้านผือนี่ จับคู่ให้แล้วก็เลขวิ่งเลขแล่นบ่เข่าที่ว่าเลขดับยูนะคะ ดับยูตลอดนะคะ หนึ่งในนั้นบ่มีดับล่างตรงๆเลขที่ไม่น่าลงทุนหนึ่งในนั้นบ่มี91นะคะ91บ่มีนะคะ ดับยูอีกแล้วนะคะ อาจารย์เซียนบ้านผือนะคะ สามารถย้อนหลังเบื้องได้เด้อค่ะ ต่อมานี่ก็จะเป็นสังคมนะคะ สังคมนี่เพิ่นให้ เลขค้นทองฝัน029นะคะ เลขออก เลขท้ายหมุน4ครั้ง2ครั้งนะคะ เลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้งเลขออก092นะคะ เพิ่นให้029นะคะ แบบสังคมเพิ่นให้2992เลขออก91นะคะ เป็นหน้าที่เสียดายนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ เข้าไป14คลิป แล้วก็ใกล้เคียงไปหลายคลิปแล้วก็เขาเลขวิ่งกับเลขหลักร้อยนะคะนนทิยาก็ใส่เวลาสมมาพักควรนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดก็คอมเมนต์มาโทรมาเด้อค่ะ 0981971934 นะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปพบปลาลังเลขออกไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ